สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาส่องหุ้นกันอีกหนึ่งตัวที่มีพี่ๆ FC เนี่ยได้ขอเข้ามานะทางคอมเมนต์นั่นก็คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันเลยครับใน Time Frame Month สำหรับปตท.เนี่ยเข้าตลาดมาครับช่วงประมาณเดือนธันวาคมของปี 2001 ครับเมื่อเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยราคาก็เป็นขาขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะระหว่างทางเนี่ยก็มีขึ้นมีย่อบ้างนะครับสลับกันไปสำหรับช่วงที่ราคาเนี่ยเป็นขาขึ้นราคาเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดอยู่ที่ประมาณ59บาท50สตางค์ครับ ช่วงประมาณเดือนเมษายนของปี 2018 จากนั้นเนี่ยนะครับราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมา จากภาพใหญ่นะครับใน Time Frame Month เนี่ยผมก็ยังคงมองว่า ราคาของเขาเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะถึงแม้ว่าณโซนปัจจุบันเนี่ยราคาจะมีการย่อตัวลงมาก็ตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับว่าณโซนปัจจุบันเนี่ยราคานะลงมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ จากไฮที่สูงที่สุดครับลงมาจนถึงจุดที่ เป็นโลที่ต่ำที่สุดณโซนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60% นะก็ต้องถือว่าราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับสำหรับราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ31บาท75สตางค์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา31บาท75สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับของแนวรับแนวต้านผมคงจะ ขออนุญาตขยาย time frame นะครับไปใน time frame week นะเพื่อที่จะดูจุดสังเกตที่มีนัยสำคัญให้ชัดนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาตีเส้น Fibo เพื่อหาแนวรับแนวต้านกัน ผมจะใช้ Fibo นะครับแบบ retracement แล้วก็จะลากแบบขาลงครับซึ่งผมจะใช้ high ของแท่งนี้นะที่ราคา58บาท75สตางค์ครับแล้วก็จะใช้โลของแท่งนี้นะครับที่ราคา47บาท50สตางค์ครับซึ่งเป็นโลก่อนหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่ราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาราคามาตามกรอบเส้นนัยยะไหมนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเมื่อเจอเส้นนัยยะสำคัญเขามีอาการยังไงนะครับ ช่วงที่ราคาย่อตัวลงมาเนี่ยเมื่อราคาลงมาชนแถวๆเส้นนัยยะตรง47บาท50เนี่ยก็สังเกตได้ว่าแถวๆนี้เป็นจุดที่มีนัยยะสำคัญนะครับเนื่องจากเมื่อราคาเนี่ยลงมาชนแถวๆเส้นนัยยะตรง47บาท50เนี่ยราคาก็เหมือนจะเด้งกลับนะครับแล้วก็เมื่อราคาลงมาชนเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่ามีอาการย่ำอยู่นะครับหลายครั้งนะแล้วก็เมื่อแถวๆเส้นนัยยะตรง47บาท50เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับราคาก็หลุดลงมาแถวๆเส้นนัยยะตรง ลบ 38.2 ครับ สังเกตได้ว่าเมื่อราคาลงมาชนแถวๆเส้นระยะลบ 38.2 เนี่ยก็จะมีอาการนะครับ ก็คือราคาเนี่ยเด้งกลับขึ้นไปนะครับ test แถวๆเส้นระยะตรงราคา 47.50 บาทนะครับถึง 2 ครั้งเลยในภาพใหญ่นะครับ เดี๋ยวขยับเข้ามาดูในส่วนที่เป็นณโซนปัจจุบันกันนะครับ หลังจากที่ราคาเนี่ยหลุดแถวๆเส้นระยะลบ 61.8 นะครับ ราคาเนี่ยก็ลงมา test แถวๆเส้นระยะลบ100นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อราคาลงมา test แถวๆเส้นระยะลบ100เนี่ยแล้วเอาอยู่ราคาก็แกว่งตัวนะครับ ขึ้นไป test แถวๆเส้นระยะลบ 61.8 นะครับอยู่ในกรอบนี้นะ จากนั้นเนี่ยราคานะครับแถวๆเส้นระยะตรงลบ100เอาไม่อยู่นะครับ ราคาก็หลุดลงมา test แถวๆเส้นระยะตรงลบ 138.2 นะครับ แล้วก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้พักหนึ่งณโซนปัจจุบันเนี่ยราคาก็ หลุดแถวๆเส้นระยะลบ 138.2 ลงมานะครับ มา test แถวๆเส้นระยะลบ 161.8 แน่นอนว่าในกรอบนี้นะครับทั้งลงนะขึ้นเนี่ยมันมีโอกาส 90% นะครับ ผมมองว่าสาย Fibo เนี่ยก็คงจะมารอแถวๆเส้นระยะลบ 160.8 นะที่ราคา 29 บาท ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยน่าจะได้ไป1ช็อตแล้วนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยตอนนี้กลับขึ้นไป test แถวๆเส้นระยะลบ 138.2 แล้วก็เหมือนจะหยุดสนิทเลยนะครับ สำหรับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 31.75 บาท ซึ่งอยู่ที่เส้นระยะลบ 138.2 พอดีเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยที่ 31.75 บาท ราคานี้นะครับถูกแพงยังไง น่าสนใจไหม เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงบการเงินนะ แล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันครับ มาดูในส่วนของข้อมูลหลักทรัพย์ครับ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเขาทำอะไรนะ ผมว่าพี่ๆหลายๆท่านก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวสำหรับ พี่ๆน้องๆมือใหม่เรามาดูไปด้วยกันนะ สำหรับลักษณะธุรกิจของเขานะครับ ก็จะประกอบด้วยกิจการที่ปตท.เนี่ยเขาดำเนินการเองนะ ได้แก่ธุรกิจก๊าซธรรมชาติ ธุรกิจระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติ ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ธุรกิจใหม่และความยั่งยืน และธุรกิจที่ลงทุนผ่านบริษัทย่อยนะครับ หรือกิจการที่ ดำเนินงานร่วมกันเนี่ย การค้าร่วมและบริษัทร่วมนะครับ ได้แก่ ธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ธุรกิจก๊าซธรรมชาติเหลวนะครับ ธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่น ธุรกิจน้ำมันและค้าปลีก ธุรกิจ ไฟฟ้าและสาธารณูปการนะครับ และก็มีธุรกิจให้บริการนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลหลักทรัพย์ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหัวใจหลักกันนะครับ เรื่องของงบการเงิน สำหรับงบการเงินครับเป็นงบของปี 67 สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.4 ล้านล้านครับหนี้สินอยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านล้านถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าเกินครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์สำหรับหนี้สินตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเกินครึ่งหนึ่งไปไม่เยอะนะถือว่าพอได้นะครับสำหรับหนี้สินส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.1 ล้านล้านถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเนื่องจากส่วนของผู้ถือหุ้นของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะสำหรับรายได้รวมครับของปี 67 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.1 ล้านล้านถ้าดูจากรายได้รวมเนี่ย ปี 63 นะครับถึงปี 65 เนี่ยรายได้รวมของเขานะครับเพิ่มขึ้นจากนั้นเนี่ยปี 66 รายได้รวมของเขาเนี่ยก็ลดลงจากปี 65 นะครับแล้วก็ปี 67 เนี่ย ลดลงนะครับจากปี 66 ในส่วนของกำไรสุทธิครับปี 67 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90,000 ล้าน ถ้าดูจากกำไรสุทธิเนี่ยแน่นอนว่าปี 67 นะครับก็ลดลงนะครับจากปี 66 ครับ สำหรับมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 870,000 ล้านนะครับเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 1.1 ล้านล้านเนี่ยผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะครับมูลค่าของเขาโดยประมาณอยู่ที่ 1.1 ล้านล้านนะแต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ก็ 870,000 ล้านนะครับผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ในโซนถูกครับ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กนะครับ มูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ40บาท25สตางค์40บาท25สตางค์นะครับอยู่โซนไหนนะก็นี่เลยครับแถวๆเส้นระยะลบ 61.8 นะครับที่ราคา40บาท25สตางค์ตรงเส้นระยะพอดีเลย สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลนะครับหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยผมมองว่าตั้งแต่ปี 65 ถึงปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบเกิน 3% ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสิทธิประโยชน์กันครับ สำหรับสิทธิประโยชน์ครับ การจ่ายปันผลของเขาเนี่ย ก็จะจ่ายปีละ2ครั้งนะครับแล้วก็สำหรับเงินปันผลของเขาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาจากกำไรสะสมนะครับ แล้วก็มีบางปีครับที่จะมาจากกำไรสุทธิและก็กำไรสะสมครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 48% นะครับจากหน้าเว็บนะ รายใหญ่ครับถือในนามกระทรวงการคลังนะครับอยู่ที่ประมาณ 51% เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลจาก fact sheet กันนิดนึงครับ สำหรับข้อมูลจาก fact sheet นะครับเรื่องของ งบกระแสเงินสดครับในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าปตท.เนี่ยก็มีการลงทุนนะครับอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวและในส่วนของอัตราส่วนหนี้สินเนี่ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ1เท่านะครับตรงนี้ จากกราฟนะครับแล้วก็เรื่องของงบการเงินนะผมมองว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยที่ 31.75 บาท สตางค์เนี่ยเป็นราคาที่อยู่ในโซนถูกนะครับ เนื่องจากจุดที่1เลยก็เรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 870,000 ล้านนะครับ เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 1.1 ล้านล้านนะครับตรงนี้ผมมองว่าเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะครับณปัจจุบันตรงนี้เป็นจุดที่1ครับ จุดที่2ก็เรื่องของมูลค่าหุ้นทางบัญชีนะอยู่ที่ประมาณ 40.25 บาท สตางค์นะเราซื้อตอนนี้ก็ 31.75 บาท สตางค์ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อได้ถูกกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนะครับตรงนี้เป็นจุดที่2สำหรับเรื่องของหนี้สินตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าเกินครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์แต่ผมมองว่า ก็ไม่เยอะนะเกินครึ่งหนึ่งไปไม่เยอะนะครับตรงนี้ถือว่าพอได้นะครับสำหรับหนี้สิน ในความคิดส่วนตัวครับ ผมมองว่าสำหรับสายสะสมเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับณราคาโซนปัจจุบันนะสำหรับสายเทคนิคครับราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 31.75 บาท สตางค์นะซึ่ง อยู่ตรงเส้นระยะลบ 138.2 ที่ราคา 31.75 บาท สตางค์พอดีเลย ซึ่งในกรอบนี้เนี่ยระหว่างเส้นระยะลบ 138.2 นะครับกับเส้นระยะลบ 160.8 นะทั้งขึ้นนะครับและลงเนี่ย ในกรอบนี้มันมีโอกาส 90% ครับโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแถวๆเส้นระยะ ลบ 138.2 นะครับตรงนี้นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบแถวๆเส้นระยะลบ 161.8 ตรงนี้มากกว่า ในความคิดส่วนตัวนะครับผมมองว่าสำหรับสายเทคนิคเนี่ย จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับแถวๆเส้นระยะ ลบ 161.8 นะครับที่ราคา 29 บาทนะครับแต่ณตอนนี้ราคาขึ้นไป test พอดี คือถ้าราคานะตอนนี้เนี่ยนะครับไป test แล้วสามารถย่ำอยู่นะแถวๆเส้นระยะลบ 138.2 ที่ราคา 31.75 บาท สตางค์เนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าราคาย่ำแล้วเอาอยู่แถวๆนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะ ลบ100อีกครั้งที่ราคา 36 บาท ซึ่งในกรอบนี้ทั้งขึ้นเนี่ยและลงนะครับมันมีโอกาส 50% ไม่เหมือนในกรอบนี้นะครับระหว่างเส้นระยะลบ 160.8 กับเส้นระยะลบ 138.2 เนี่ยทั้งขึ้นและลงในกรอบนี้มีโอกาส 90% นะครับสำหรับสายเทคนิคนะผมมองว่าถ้าเกิดว่านะตอนนี้นะหากใครชอบเส้นระยะ ลบ 138.2 ก็ต้องลุ้นครับให้เขาย่ำแล้วก็ไม่หลุดก็มีโอกาสเจอกันนะครับที่ต้านแรกนะแถวๆเส้นระยะลบ100ครับที่ราคา36บาทแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบแถวๆเส้นระยะ ลบ 160.8 มากกว่าที่ราคา29นะผมอาจจะมารอแถวๆนี้นะครับก็ อยู่ที่ความชอบนะครับส่วนบุคคลนะครับหากใครชอบเส้นนี้นะครับแถวๆเส้นระยะลบ 138.2 ก็จัดไปครับส่วนหากใครรอได้เนาะก็อาจจะมารอแถวๆนี้ดีกว่านะครับที่เส้นระยะลบ 160.8 ที่ราคา29บาทครับหรือไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาย่ำได้ไม่หลุดก็ค่อยว่ากันอีกทีนะแถวๆเส้นระยะลบ 138.2 ที่ราคา31บาท75สตางค์ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับมี choice ให้เลือก2 choice นะครับสำหรับสายเทคนิคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปตท.สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีหุ้นตัวไหนนะอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็ไม่ว่าจะหุ้นใหญ่หุ้นเล็กนะครับลองส่งเข้ามานะทางคอมเมนต์เดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้และในส่วนของพี่ๆที่ยังไม่ได้การบ้านนะครับเดี๋ยวยังไงผมก็จะค่อยๆทยอยทำการบ้านออกมาให้นะครับยังไงอาจจะช้านิดนึงต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ในส่วนของการวิเคราะห์ครับเช่นเดิมนะถ้าหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนก็ต้องกราบขออภัยครับ ในส่วนของ ช่องครับยังไงผมก็ต้องขอฝากช่องด้วยนะครับหากชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปผมด้วยนะยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ